ครับผมสายันพนาวงศ์ครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเมาอาละวาดเตะตู้เตะกระจกจนทำให้มีบาดแผลเอะอะโวยวาย
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนายคนนี้เมาสุราถีบประตูบ้านพังชกกระจกแตกพอจับมาทำแผลก็ดิ้นอาละวาดไม่หยุดหมอทำแผลไม่ได้ครับ แกดิ้นทำไมเนี่ยเขาจะทำแผลเขาจะช่วยแกนะเนี่ย มัดเลยมัดเลยดิ้นอย่างนี้ต้องมัดแล้วล่ะครับ เอาเฮ้ยเด้งขึ้นมาทำไมอะ ลงไปสิเว้ยเขาจะรักษาจะเด้งขึ้นมาทำไมเนี่ย เพื่อนมาช่วยจับแล้ว บอกว่าอย่าขึ้นมาเขาจะรักษานอนลงไป เอา แล้วแกก็ทั้งดิ้นทั้งเด้งทั้งโวยวายอย่างเงี้ยไม่หยุดครับแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ย
ลงมาอยู่เงี้ยแหละ อยู่ย้อนหลวงไง ผมครับผมต่อยพี่ ผม คุยกับแม่ ผม
ถูกต้องถูกต้องต้องให้คุยกับแม่จะได้สงบจะได้รักษาได้
มันต้องเป็นคนยังไงแม่ตามมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
อุ้ย เฮ้ย
แล้วแม่เคยเล่ารู้ไหมตลอดชีวิตเนี้ยแม่รักผมตลอดชีวิต
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยหนักกว่าเดิมอีกอะ
ผมอยากไปอิสระแม่
อิสระอะไรเราเขาไม่ได้จับแกติดคุกเขาแค่จะให้แกหยุดจะได้รักษาก็แกไม่หยุดเนี่ยโวยวายทำไม
ผมเป็นนักมวยอยู่แล้ว
อ๋อเป็นนักมวยเหรอมีหน้าละถึง แรงเยอะขนาดเนี้ย
มาต่อยผมตัวตัวเปล่า
เอาเฮ้ยนี่แกลามปามมาหาเรื่องท้าชกกับตากล้องซะแล้วเว้ยเขามาช่วยแกแกไปหาเรื่องเขาทำไมเนี่ย ไปหาเรื่องเขาทำไมนอนแล้วไป เฮ้ยสงสัยมากเลยเนี่ยทำไมไม่ยอมให้เขารักษาเนี่ยแกจะดิ้นทำไมจะอาละวาดทำไมไหนบอกมาสิ
กลัวอะไรกลัวเข็ม
อ๋อที่ดิ้นมาทั้งหมดเนี่ยกลัวเข็มเหรอเป็นนักมวยแต่กลัวเข็มแล้วแกก็ไม่หยุดดิ้นเอาไงก็ไม่อยู่รักษาก็ไม่ได้ผลสุดท้ายก็ปล่อยให้อยู่คนเดียวอย่างนี้จนกว่าจะหยุดดิ้นเหงาไหมล่ะ
ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย เลี้ยวมองรอบกายไม่ไหวจะหวาดกลัว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เขาเป็นนักมวยเก่าท้าเจ้าหน้าที่ต่อยที่โวยวายเพราะว่ากลัวเข็ม
ขอขอบคุณคุณสายยันพนาวงศ์เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องนักมวยกลัวเข็ม